เจริญพรญาติโยมทุกท่าน วันนี้พระอาจารย์จะพาไปชม สามเณร ในการทำกิจวัตร หรือว่ากวาดเสนาสนะในยามตอนเย็นแล้วก็ไปแอบดูว่าพระ และสามเณรนี่ติวหนังสือกันยังไงช่วงใกล้จะสอบ พระบาลี พระอาจารย์ก็จะพาไปชมบรรยากาศโดยรอบของวัดแจ้งสว่าง ที่เห็นอยู่นี้ก็ เป็นน้อง สามเณรหรือว่าเป็นสามเณรมหาปท3ละเป็นมหาละ กำลัง ทำความสะอาด กวาดใบไม้ ก่อนที่จะ ไปทำกิจส่วนตัวแล้วก็เตรียม ติวหนังสือตอนค่ำ เพราะว่าใกล้จะสอบแล้วในวันที่ 20ในเดือนหน้ากุมภาพันธ์ก็จะเป็นการสอบพระบาลีกันของพระภิกษุสงฆ์และน้องสามเณรวัดแจ้งสว่าง พระอาจารย์ก็จะพาไปชมนี่ก็คือน้องสามเณร เย สามเณรเยในการกวาด แล้วก็พระอาจารย์ก็จะพาไปชมแอบชม พระอาจารย์มหาทวนติวหนังสือ สามเณร ตักที่อ้วนๆ
ท่าน ปรารถนาแล้วซึ่งท่าน มาแล้ว บังเกิดแล้วในสำนักของท่านนั้นเทียว อัมหิย่อมเป็นอิติดังนี้มองนี่บอกที่ว่าสงสัย ฮะ องค์ก็นี่เอาไหมเอาไหมเบิ่งไหม นี่เบิ่งไหมที่ล่ะเทวทีตานว่าเทพธิดาอาหะกล่าวแล้วว่า นี่โอละนิพตา
เจริญพร
เป็นผู้ออกแล้วจากท้องแห่ง
มาแอบดูการติวหนังสือให้น้องๆสามเณร
จากท้องของมารดาโดยอันล่วงไปแห่งเดือน10ไปแล้วสู่ตระกูลแห่งผัวในการแห่งตนมีการผล10
ของท่านพระอาจารย์มหาทวน
6มันคลอดแล้วซึ่งบุตรทั้งหลาย 4กระทำแล้วซึ่งบุญทั้งหลายมีทานเป็นต้น ปรารถนาแล้วซึ่งท่าน มาแล้ว บังเกิดแล้วในสำนักของท่านทั้งหลายของท่านนั้นเทียวอัมหิย่อมเป็นอิติดังนี้ เอา นี่มันยากกว่านี้กันเดียว แล้ววันนี้ นี่มันอันทางเทิงบ่ยากดอกทางเทิงที่มันถามตอบถามตอบกันซื่อๆที่มันสับสนมีอยู่หมู่นี้นี่เปิดเทพธิดา เล่ากาวว่านี่ กาวแล้วก็มันรวบยาวรวบยาวมาหอดนิพพตานี่นิพพนี่สามิเหมือนตั้งแต่ประโยคนี้ฮอดประโยคนี้นี่มันยากแค่นี้นึงล่ะ
เตวทีตา อันว่าเทพธิดา อาหะ กล่าวแล้วว่า สามิ ข้าแต่นาย อหัง อันว่าดิฉัน รวบปะ
รวมมาตั้งแต่อ่านข้างหน้าสองซับข้างหลัง
ทัสสมาสัจจเยนะ มาตุปุจฉิโตละ
มาหอนนิพตา
สันติเกนิพพัตตา
อันนี้เป็นผู้ออกจากตรงนี้เป็นผู้แล้วก็มา
เป็นผู้
เป็นผู้แล้วก็นี่เป็นผู้ออกแล้ว
ออกแล้วจากท้องของมารดา
จาก
โดยอันล่วงไปแห่งเดือน 10 ไปแล้ว สู่ตระกูลแห่งผัว ในกาลแห่งตนมีการฝน 16 คลอดแล้วซึ่งบุตรทั้งหลาย 4 กระทำแล้ว ซึ่งบุญทั้งหลายมีทานเป็นต้น ปรารถ
นี่แหละ
นาแล้ว ซึ่งท่าน มาแล้ว
มาแล้ว
บังเกิดแล้ว ในสำนัก
ของท่าน
ของท่านนั่นเทียว
เดียว
อัมหิย่อมเป็นอิติดังนี้
นี่แหละมันตัวดำๆนะสิมันสับสนหน่อยนึงตั้งข้างเทิงนี่มันเป็นประโยคถามตอบเทพธิดาแล้วกับเทพบุตรต้องถามกันถามแล้วก็ตอบถามแล้วตอบแบบนี้ ถามตอบโต้กันสมมติบ่ยากดอกเอาเบิ่งจักสองรอบ ก็จำได้ โอ้มาแอบถ่ายกันนะที่หนึ่งมัน
สอบวันที่26ป่ะ
ครับ26 เดือนกุมภาครับ
อ๋ อ
กุมภานี่ก็เลยติวอยู่เน้นอ้วนคือกูมูอยู่เน้นอ้วนมี เน้นอ้วน Khuba Manop Chotiko เน้นเที่ยวที่ว่าสนใจแน่นอนก็บ่ค่อยสนใจปานใดเบิ่งแน่บ่เบิ่งแน่คุ้มก็เบิ่ง เฮาบังคับก็มาเบิ่งแน่นะ
อืม
ก็แม่นสนใจแปลขึ้นนี่ก็สิเป็นเร็วอยู่ดอกแปลพอแปลได้
อืม เพิ่นนี่บ่
เพิ่นนี่เคยแน่อยู่บอกแล้ว
นี่ให้เน้นอ้วน
คืออยู่
เน้นตักนี่บ่
เน้นตา
โอ้หุ่นเราก็เป็นมหา
โอ้ลมมหาใหญ่ตัว
ใหญ่
เน้นน้อยร้อยโลกว่า
เอง เองจะเป็นมหาผู้หญิง เองเป็นมหา
แห่งมหาแห่งใหญ่ครับพี่
บอกไง เออ มหาอีกเลยนี่
ไปฮอดคาถาบ่ครับ จบคาถา
นั่นสิ
ประโยคใดนี่
ประโยค1 2ครับร่วมกัน
อ๋อประโยค1 2สอบวันที่26กุมภา
27 2มื้อ26 27 กุมภาพันธ์
26 27 กุมภาพันธ์
อีกเดือนกว่าๆติว
อ๋อนี่เป็นการเตรียม ติวสอบเนาะ
ก่อนสอบ
อ๋อติวก่อนสอบโดยท่านพระอาจารย์มหาทวน ติวสอบอ๋อดีดีดี
เที่ยวไหม
มาจะใช้กันอีก
เอาลบอีกด้านกล้องมัน กำลังไล่สดอยู่นี่เนี่ย
เบิ่งเนี่ยเขายังมาติวหนังสือแอบหลีติวอ่ะ
ไม่ใช่ครับ
ให้มันได้เด้อเจ้า วันที่ 26พร้อมอยู่บ่ล่ะ
บ่แน่ครับ บ่ค่อยครับ
อันนี้บ่ได้สอบสอบนี่เนาะ สอบครั้งแรก
บ่ครับ บ่ได้สอบครับ เราก็บวชครับเราก็สิไปสอบ
จะบวชจักปีนี่
7 เดือนครับ
บวชได้7 เดือน
ครับ
อายุเท่าไหร่
13
อายุ13อ๋อ 13ได้1 2 14ประโยค3เอาเป็นนาคหลวงอยู่บ่
บ่แน่ครับ
ว่าแน่บ่โอ้ยให้มันได้เด้อท่านอนุโมทนานำ ขยันให้มันได้
เทวปุตตาอันว่าเทพบุตร ปุจฉิถามแล้วว่า อายุอันว่าอายุมนุสสาของมนุษย์ทั้งหลาย กิตตกังมีปริมาณเท่าไรอิติดังนี้ เทวธิตาอันว่าเทพธิดาอาหะกล่าวแล้วว่า
อาจารย์ก็คงจะไม่รบกวนน้องสามเณรในการ
อายุอันว่าอายุมนุสสาของมนุษย์ทั้งหลาย
ทบทวนหนังสือ
วัสสะสตะ
ในการเตรียมหนังสือ
มัสสัง
มาเดินดูกุฏิ ชมบรรยากาศของวัดแจ้งสว่าง อันนี้ก็กุฏิของท่าน พระมหาจตุพงศ์ หรือมหาฤทธิ์ ปท.4 ให้ชมดูบรรยากาศโดยรอบ ของวัดแจ้งสว่าง สมัยก่อนก็จะรกๆหน่อยแต่ปัจจุบันนี้ก็ ดูสะอาดสะอ้านแล้วก็ สว่างขึ้น ตัวนั้นก็เป็นเมรุ
ไอ้เอ้ย ภาษากับบ่ไว้นำละ
เอากระทายบรรยากาศไปเรื่อยๆนี่ละ เจ้าเห็นว่าเนียนอ้วนเขายังติวหนังสือ จะสอบแล้วเจ้าสอบมาได้ยังเนี่ย
นี่
สอบมาได้ยังเนี่ย
พร้อมกันนั่นแหละครับ
อ๋อสอบวิสัยประโยค4ไอ้ประโยคหาเด้เนาะ
กรุงเทพครับ
เอาประโยคหากรุงเทพ
ครับ
อ๋อ
ว่าสิไปได้รึบ่มื้อนี้
อ๋อ ขออภัยนะเมื่อกี้ที่บอกว่าสอบประโยค4ท่านได้ประโยค4แล้วต่อไปท่านก็สอบประโยค5วันที่26 27 กุมภาพันธ์นี้นะ ไปสอบผู้เดียวบ่
แม่นครับ
อ๋อมีรูปเดียวสอบประโยคห้า
<laughs> สิไปถูกบ่บุนี่
อยู่วัดใดล่ะ
<laughs> บ่ทันรู้สนามครับ
อ้าวเขาบ่ได้บอกบ่
ยังอยู่ครับ
อ้าว เจ้าจะไปยังไดบอกบ่สนาม เอาสอบได้เอา ก็จะบ่กวนล่ะ เดี๋ยวพาเขาจะไปเบิ่งกุฏิอาจารย์มหาทวนต่อ พระอาจารย์เขาพาเดินชม โดยรอบของกุฏิ ของ พระที่ท่าน อยู่ในวัดแจ้งสว่างเนาะ และนี่ก็จะเป็นกุฏิของท่านพระอาจารย์มหาทวน ที่ท่านสอนเป็นอาจารย์สอนบาลีพระสามเณร วัดแจ้งสว่างนี้ท่านเป็นอาจารย์สอน ภาษาบาลี เป็นครูสอนบาลีแก่พระภิกษุสามเณรวัดแจ้งสว่าง ท่านก็จะอยู่กุฏินี้ อันนี้คือ รูปของ หลวงปู่ พระครูวิมลธรรมธาดา หรือว่าชาวอำเภอเดชก็จะเป็นที่รู้จักดีก็คือ หลวงปู่กาว หลวงปู่กาว ตอนนี้ท่านละสังขารไปนานละ เมื่อก่อนท่านเป็นเจ้าอาวาสแล้วก็เป็นเจ้าคณะอำเภอ เดชอุดมซึ่งเป็นศูนย์รวม ของชาวอำเภอเดชณวัดแจ้งวัดแสงเกษม หลวงปู่กาวท่านก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะ แล้วก็หลวงพ่อ พระมหาเจริญ ท่านก็ เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่กาวองค์นี้แหละ อันนี้ก็คือกุฏิของ ท่านพระอาจารย์มหาทวน ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กแก๊ก อ๋อ ท่านกำลังทำความเพียรอยู่ กำลังกวาดอยู่ พระอาจารย์จะพาไปชม การ ทำความสะอาดหรือทำความสะอาดเสนาสนะ โดยปกติ ของพระสงฆ์เราก็เวลาบ่ายสาม เวลาบ่ายสามเราก็จะ พากันทำความสะอาดเสนาสนะที่อยู่อาศัยให้สะอาดสะอ้าน รวมไปถึงบริเวณโดยรอบ หรือว่าที่ได้รับมอบหมาย แบ่งโซนกันในการทำความสะอาด เราก็จะทำความสะอาดกวาดตาดกวาดลาน อันนี้ท่านพระมหาทวนท่านก็ กวาด ทำความสะอาด แต่ถ้าเป็นหน้าฝนก็จะลำบากหน่อยคุณโยมก็เพราะว่าพื้นมันก็เป็นพื้นดิน มันก็จะแฉะหน่อย ตอนนี้เป็นหน้าแล้งหน้าหนาวก็ จะมีใบไม้ร่วงเยอะนะ ก็มีฝุ่นหน่อย พอพระภิกษุสงฆ์หรือว่าสามเณรกวาดใบไม้เสร็จ โดยปกติก็จะ เขาเรียกว่าจะไปลงที่ ศาลาฉันน้ำปานะ ร่วมกันก่อนที่จะไปทำการสรงน้ำเพื่อเตรียมทำวัตรเย็น แต่ที่นี่ไม่มีศาลา ฉันน้ำก็คือ ฉันที่กุฏิของใครของท่าน แล้วก็ ทำความสะอาด สังขารตนเอง เพื่อเตรียมทำกิจกรรมต่อไป อาจารย์ก็ถ่ายดู บรรยากาศโดยรอบของวัดแจ้งสว่างแล้วก็ กิจกรรมของพระภิกษุสงฆ์พระ สามเณร ยามเย็นว่าเขาทำอะไรบ้าง ยังจะเห็นได้ว่านอกจากที่การ เรียนในภาคเช้า แล้วก็คืนนี้ ทั้งพระและสามเณรก็ต้องมาเตรียม หรือว่าเตรียมสอบหรือว่าติวหนังสือกัน ส่วนเวลาบ่าย 3ก็จะทำความสะอาด นี่คือกิจวัตร ของพระภิกษุสงฆ์ พึงต้องทำ กิจวัตร10 อย่าง นี่ก็จะถ่ายบรรยากาศโดยรอบแล้วก็ จะเห็นว่าพระเราเนี่ย นอกจากงานเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนแล้วก็ยังมีงานอย่างอื่น ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาเล่าเรียนใฝ่ในการเรียนบ้างหรือการดูแลเสนาสนะ วัดวาอารามให้สะอาดสะอ้าน รวมไปถึงกิจกรรมอย่างอื่น ก็ สำหรับ คลิปนี้พระอาจารย์ก็คงจะขอจบเพียงแต่เท่านี้ยังไงพระอาจารย์ก็ฝาก ช่อง Khuba Manop ในการกดติดตามฝากกดแชร์กดคอมเมนต์ อนุโมทนาสาธุกับญาติธรรมทุกๆท่านขอให้ท่านจงมีความสุขความเจริญอาจารย์ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกๆท่านที่รับชมขอเจริญพร